เนี่ยเห็นปะ ไข่มัน จะหมดละ เหลือนิดหน่อย เออ เห็นปะเห็นซอกไข่ปะ โอเคครับเพื่อนๆผมจะใช้กรุ๊ปนะครับวันนี้กุ๊บก็จะพาเพื่อนๆมาทำในสิ่งที่เพื่อนๆเรียกร้องกันนั่นนั่นก็คือการ วางลอบ <coughs> ดักปูนะครับแต่ว่าเมื่อวานกุ๊บมาดักไว้แล้วนะฮะ คือเมื่อวานไม่ได้ถ่ายเพราะว่ารีบเหมือนเดิมนะ ช่วงนี้รีบก็คือมีภารกิจต้องทำทุเรียนด้วยนะฮะก็เลย รีบมารีบกลับเออ แต่ว่าเมื่อวานกุ๊บก็มาวางไว้แล้ววางไว้ในป่านะครับก็หลังจากนี้ก็คงไม่ได้ออกไปวางข้างนอกหรอกไม่ไหวแล้วเบื่อ เบื่อการวางข้างนอกนะครับก็ เนี่ยแหละวางไว้ในสองป่าข้างทางนี่แหละ นะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่านะไม่รู้ว่าจะมีตัวมี มีปูมาให้เพื่อนๆได้ชื่นได้ชมหรือเปล่า ตอนนี้แพก็เสร็จแล้ว ลมก็เงียบแล้ว น้ำก็ชอบแล้วเหยื่อก็มีแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปล่าหมายกันนะฮะ <coughs> ก็ แพนี้หลักๆจริงๆก็เอาไว้รับนักท่องเที่ยวนะครับก็ใครอยากจะ ไปตกปลาชิวๆนะครับย้ำว่าชิวๆนะ ใครจะมาหวัง เป็นคนเหน่อเฉย ใครจะมาหวังแบบได้ปลาใหญ่ๆ เลย แนะนำว่าอย่ามานะครับ ก็หลักๆแพนี้มันรับคนได้สิบกว่าคนนะแต่ว่า กุ๊บตกลงกับน้าไว้ว่า เราจะรับแค่ไม่เกินสิบคน ก็โอเค ใครอยากมา ก็ คุยเรื่องราคากับน้าก็คือว่า เหมาลำนะครับประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง อยากไปที่ไหนก็ได้ในหน้าเนี้ยเออ ไปได้ถึงแหลมศอกเอ้ยไม่ใช่ดิไปได้ถึงอ่ากำหอยนะครับแหลมศอกต้องมาคุยกันหลังไมค์ กำหอย ไปถึงกำหอยไปถึงได้เอ่อหน้าคันนาท้องเอาใหญ่ แล้วก็หมายที่กุ๊บ ไปตกกันมากับกับเพื่อนนะฮะ แล้วได้ปลาสากปลาอะไรเงี้ย <coughs> ไปได้หมดหน้านี้ <coughs> ก็สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงนะสรุปราคาไว้ที่ สองพันห้า นะครับประมาณ สองพันห้าร้อย แต่ว่าก็มาคุยกันหลังไมค์ได้นะครับ <coughs> ก็ การติดต่อกุ๊กก็ใน description เลยนะฮะ จะต่อเฟซส่วนตัวก็ได้หรือว่าต่อที่เพจก็ได้ได้หมด แต่ว่าวันนี้เรามา ดูก่อนว่าเราจะได้อะไรไหม โอ้ยไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า วันนี้ก็ขออนุญาตถอดเสื้อเหมือนเดิมนะครับ วันนี้น้ำสูงมากนะครับหัวน้ำโคตรชอบเลยอย่างเงี้ย ตกปลาแบบหืมสนั่น มาลูกแรกของเรา ขอให้ได้ขอให้โดนปึ๊บ ปึ๊บ โอ๊ย ติดอะไรวะ อ้าวหักอีก ไม่มีอะไรเข้าเลยวะ โบเบ ฮึบ อ่ะ ตัวแรกมาแล้ว ตัวแรกต่อให้เล็กก็ต้องเก็บ แต่ว่ายังไม่มัด เดี๋ยวค่อยมัดที่หลัง ว่าตรงนี้ถ้าเกิดกรุ๊ปลงไปก็น่าจะ อยู่ประมาณเอวอ่ะ เนี่ยวันนี้พายได้ข้างในได้สบายเลย อะไรวะเนี่ย ได้มาอีกหนึ่งตัว ได้อีกหนึ่ง ตัว ตอนนี้เราข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับ แต่ว่า จำไม่ได้ว่าวางไว้ตรงไหนบ้าง ลูกนี้น่าจะแบบ รอบมันหักอ่ะ ไม่น่าจะได้ปูมั้ง รอบมันหัก นี่ทิ้งเลย อันนี้น่าจะเป็นรอบรุ่นแรกๆอ่ะ อ่ะหนึ่งตัว ปูดำ อีกหนึ่งตัว แจ่ม นี่ดิ ไปได้ไหมอ้า อ่ะให้หนึ่งตัว แต่ว่าเหมือนตัวนี้จะ ไม่ได้ เล็ก แต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวแรกไงก็เลย ต้องปล่อยนะครับ เหมือนเดิมปณิธานเราเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ไม่ถึงสามเราไม่เอา ต่อให้แน่นแค่ไหนเราก็ไม่เอา แต่ถ้าเกิดเป็นตัวแรก ต่อให้แม่งแค่เซนเดียวก็ต้องเอา เอาอยู่ในนี้ลุงวะแล้วลงไงวะเนี่ย อยู่นี้ลูกนึงอยู่นู้นลูกนึง ต้องลงอ่ะ โอ้ย ฮึบ ฮึบ ไม่มี ตรงนี้น่าจะเหมาะสุดแล้ว โอเค <coughs> เพื่อนๆเห็นปะวะ อ่ะ ตรงนี้น่าจะเหมาะสุดแล้ว <coughs> เมื่อกี้ใครเห็นว่ากูเอาปูไข่นอกกระดองมาบ้าง มา ไม่มี เมื่อกี้กูพันปูไข่นอกกระดองมาตัวหนึ่ง <coughs> คือตัวนี้ แต่ว่าที่กุ๊บเอามาเนี่ยไม่ใช่ว่ากุ๊บจะเอานะ คือ ข้างในนู้น มันเป็นทางน้ำที่อ่าตอนที่จับน้ำแห้งอะ แล้วมัน <coughs> ขี้ลงขี้เลนที่เราดูดออกมามันมาด้วยแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ขี้เลนที่เราจะทิ้งนะ เดี๋ยวบ่อขี้เลนจะมีอีกบ่อหนึ่งคือเราจะไม่ให้ออกมาอยู่สู่ระบบนิเวศโดยตรงนะครับ <coughs> ทางน้ำมันดำพื้นมันดำนะเนื่องจากว่า สามวันเนี้ย มีคนดูดน้ำแห้งอ่ะสามบ่อ แต่ไม่รวมบ่อบนกรุ๊ปนะเพราะบ่อบนกรุ๊ปมันออกอีกทางหนึ่งมันคนละทางทางนี้ <coughs> กูก็เลยเอาปูมาปล่อยในในพื้นที่ที่พื้นมันสะอาดสะอาดนะครับ ก็คือข้ามฝั่งมาฝั่งนี้แหละ แล้วมันก็เป็นต้นน้ำด้วยแล้วมันก็เป็น ป่าโกงกางด้วย แล้วมันก็กำลังจะ สลัดไข่ด้วย เห็นไหม ไข่นอกกระดอง แต่ว่ากุ๊บจะไม่แงะมันนะครับคือจริงๆเราเขี่ยให้มันได้เลย นะตอนที่กุ๊บเพาะเนี่ยก็คือกุ๊บมาเขี่ยได้เลย ไข่ยี่สิบเก้าวันถึงสามสิบสองวันเราเขี่ยเลย แต่ว่าอันนี้มันคือธรรมชาติเนาะแล้วก็ ตอนนี้ก็ไข่ดำละไข่นี้ก็น่าจะประมาณสามสิบวันสามสิบเอ็ดวันละ เว้ยแม่งเรือสั่น เอาไงดีวะ <coughs> มา เนี่ยเห็นไหม ไข่มัน จะหมดละ เหลือนิดหน่อย เออ เห็นไหมเห็นซอกไข่ปะ อันนี้คือไข่นอกกระดองนะครับแบบว่ากล้ามมันน่าจะไปรบกับตัวผู้เฮ้ย เรือมันนี่ <coughs> เออเนี่ย ไข่นอกกระดอง เนียนๆ ก็ เดี๋ยวกุ๊บจะปล่อยมันนะครับ เนี่ยบริเวณเนี้ยมันเป็นป่าเหมือนกันแต่ฝั่งนู้นนะน้ำมันดำดำมากฝั่ง ฝั่งด้านนู้นอ่ะ เออเดี๋ยวก็จะปล่อยฝั่งนี้แหละเพราะอยู่หน้าทะเลด้วยได้น้ำใหม่โฟแล้วก็ มีป่าข้างล่างนี่คือเป็นรากฝาดหมดเลยนะ เดี๋ยวก็จะปล่อยมันแถวนี้แหละ นี่นะไข่นอกกระดองนะ ไปเลย ไปออกลูกเยอะๆไปแล้วไปแล้วมึงจะมานี่ทำไมอ่ะเออไปแล้ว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  นี่จบ โอเคปล่อยไปละ ก็ให้มันไปเกิด เป็นลูกเยอะๆนะครับแต่จริงๆเกิดรอดได้ไม่เยอะหรอก ตามสถิตินะ ปู ล้านตัว จะรอดได้ถึง ห้าพันก็ หรูหราแล้ว ใครบอกว่ากูเพาะลูกได้เป็นแสนตัวมันอย่าอย่าไปเชื่อนะ ขี้โม้ ไปเราเราไปทำของเราต่อดีกว่า อ่ะ ตัวนึง ปูกระเทยปูเขียว เออลืมบอกไปว่า ปูไข่นอกกระดองเนี่ย มัน <coughs> เราเก็บเนี่ยผิดกฎหมายนะครับ บอกไว้ก่อนนะแต่ หลายคนบอกว่าเฮ้ยมึงก็เก็บไปดีไม่ต้องถ่ายคลิปใครจะรู้ มันอยู่ในจิตใต้สำนึกครับแค่นั้นแหละ แล้วเราเก็บไปก็ได้กูจะปิดคลิปแล้วกูเอากลับบ้านก็ได้ ก็ไม่มีใครรู้ แต่ก็ ไม่รู้ทำเพื่ออะไร เพราะว่า <coughs> เราก็มีฝีมือพอไอ้ อีกตัวหนึ่ง เห็นปะ เป็นเงาแดด <coughs> ไม่หรอกคือ เราก็ทำของเราในสิ่งที่เราทำเองได้ เออแล้วทำไมกุ๊บถึงไม่ทำคลิปเลี้ยงปูต่อ ทำไมไม่แนะนำต่อ ก็ อ่าอะไรวะ กุ๊บมันเป็นแค่เด็กเพิ่งหัดเดินเออ ก็เลยไม่อยากทำให้ใครเขา เสียผลประโยชน์นะครับ <coughs> ก็นั่นแหละมันเคยมีมีประเด็นมีคนมาว่ากุ๊บนั่นแหละ กุ๊บก็เลยไม่ทำแม่งเลยจบเพราะว่ากุ๊บก็ลอยลำไปแหละ สบายตัวไปแหละ แต่ว่าใครอยากรู้จริงๆนะครับก็ ทักส่วนตัวมาได้นะฮะ ย้ำว่าส่วนตัวเท่านั้น ตอนนี้ก็มีคนที่เขาอยากรู้จริงๆอ่ะทักเข้ามาหลายคนเหมือนกัน ถ้าเกิดสมมุติอยากรู้เพื่อที่จะไปบัฟคนอื่นไม่ต้องไม่ต้องโทรมานะ อันนี้เพิ่งเก็บได้แค่ป่าเดียวยังไม่เท่าไหร่ไม่ถึงไหนเลยเนี่ย อ่ะ ได้อีกตัวนึง อันนี้น่าถึงสามนิ้ว อ่ะถึงเกินหน่อยๆ เดี๋ยวยังเหลือปลานู้นอีกปลาหนึ่ง น้ำสูงมาก มองไม่เห็นละ อ่ะนี่อีกตัวนึงเห็นมั้วะอ่ะนี่อีกตัวนึงแต่ว่าไซส์เล็กปล่อย เอาไปดิ ไปแล้ว เดี๋ยวขอขึ้นเรือก่อน ไม่ไหวน้ำลึกเกิน วิธีขึ้นเรือก็เนี่ยแหละครับ หาของแข็ง อ่ะ ฮึบ ชัว ได้ ใช้ต้นโกงกลางเป็น <coughs> ที่ขึ้น <coughs> ลูกแรกของฝั่งนี้นะครับอ๋อตอนนี้น้าเขาวางในป่านี่นี่หว่า กุ๊บไม่ได้ออกมาวางตั้งนานแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรหลงเหลือให้บ้าง อ๋อ โอ้มีเว้ยได้ตัวมาแล้ว ลูกแรกเลย แล้วเหยื่อก็ยังอยู่ สองลูกสุดท้าย อ้าว ไหนวะ อ๋อนู่นไงลูก อ่ะอีกตัว แต่ตัวไม่ใหญ่ ตัวใหญ่ไปไหนหมดวะ ไม่มี เกลี้ยง เหยื่อยังอยู่ หมด ก็วันนี้ก็ ประมาณแค่นี้แหละ ผลงานไม่ได้หรูนะแค่มาให้เพื่อนๆหายคิดถึงเฉยๆนะครับอ้าวมีอีกลูกนี่หว่า กับแด่ปูใบ ก็โอเควันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะได้ปู ไม่กี่ตัวหรอกประมาณสัก แปด ได้มาแปดตัว ปูมาแปดตัว โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ ใครอยากให้ทำอะไรอีกนะฮะก็คอมเมนต์กันเข้ามาไว้นะครับ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กุ๊กด้วยนะฮะ เออ แล้วก็ เรื่องแพ ไม่ว่าจะเรื่องแพเรื่องอาหารทะเลนะครับ ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับว่า อยากได้ปูอยากได้ปลาอยากให้ส่งให้นะครับ วันละสองร้อยโลสามร้อยโลตันหนึ่งอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็เรื่องแพ ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับใน Facebook ส่วนตัวก็ได้ใต้ description นะครับเดี๋ยวกูจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะ ก็ราคา แค่นี้แหละไม่ต้องแพงมากหรอก นั่นเอง จะเรื่องรายละเอียดอะไรก็มาคุยกันได้เนาะ ตอนนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ